สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพยากรณ์ดวงชะตาของเดือนเมษายนพุทธศักราช 2568 วันนี้ก็ใส่ชุด ให้เข้ากับธีมหน่อยนะครับ สงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับ ผมก็ปีใหม่ไทยเนี่ยดวงดาวก็โยกย้ายอยู่ 3 ดวง วิธีการนับปีใหม่ไทยนับวันสงกรานต์เนี่ยเขาก็ดูจากดาวอาทิตย์ว่าโยกย้ายไปวันไหนเวลาไหน นั่นก็คือการเข้า สงกรานต์เขาจะมีวันเถลิงศก วันสงกรานต์วันมหาสงกรานต์โดยใช้ดาวอาทิตย์นะครับที่เป็นการเคลื่อนผ่านพระสงกรานต์แปลว่าเคลื่อนผ่าน สมัยก่อนก็มีมกรสังกาติก็คือดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีมังกร ส่วนของเราเนี่ยสงกรานต์เนี่ยนะครับ เมษสังกาติก็คือดาวอาทิตย์เข้าสู่เมษก็เป็นวันประกาศปีใหม่สงกรานต์ที่มาที่ไปพอสังเกตให้ทุกคนได้รับทราบกัน สำหรับดวงดาวเนี่ยในเดือนนี้โยกย้ายอยู่3ดวง ดวงแรกคือดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่1เมษายนนะครับเรียกว่าเข้ามาปุ๊บดาวอังคารโคจรได้ตำแหน่งอ่อนกำลังเป็นนิดเลยในเวลา 22:52 น.ตามต่อมาด้วยตัวของดวงดาวพระพุธในวันที่ 11 เมษายนดาวพระพุธจะเป็นปะละนิด ดูเหมือนอ่อนกำลังแต่พุธสิงห์ธนูมีนอย่ากลัวว่าตัวซาม ท่านใดที่มีดาวพระพุธที่อยู่ในตำแหน่งยงยศแบบนี้ก็สามารถส่งคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่าแต่ละคนทำอาชีพอะไรนะครับและตัวเราเองขี้หลงขี้ลืมไหมเพราะดาวพระพุธอ่อนกำลังเขาว่าขี้หลงขี้ลืมหรือว่าดาวพระพุธ อยู่ตำแหน่งนี้เป็นคนที่ความจำดีและแม่นผมเคยเจอหลายคนดูเหมือนอ่อนกำลังดาวพระพุธนี้แต่กลับแม่นยำจำได้ดี มันกลับกลายเป็นว่าดาวยงยศกลับมีผลในการพยากรณ์ร่วมด้วยเช่นกันและสุดท้ายคือดาวพระอาทิตย์ก็คือย้ายเข้าสู่เรียกว่าเป็นช่วงสงกรานต์ก็คือวันที่ 14 เมษายนดาวอาทิตย์จะเป็นมหาอุดเวลา 4:30 น.ทีนี้เนี่ยมันก็จะไปตามตำราก็จะเป็นเปลี่ยนนางสงกรานต์นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยนางสงกรานต์ในปีนี้เสวยภักษาหารอะไรถือขันอะไรขี่ทรงอะไรมามันก็จะมาจากตรงนี้ส่วนหนึ่งนี่แหละครับอันนี้ก็เป็น เรื่องราวพอสังเขปนะครับให้ทุกคนได้ รับชมรับทราบพอรู้กันก็ถือว่าอวยพรอำนวยอวยชัยปีใหม่ ของไทยนี้นะครับสิ่งไหนที่มันไม่ดีของท่านทุก12ลัคนาราศีก็ขอให้มันผ่านพ้น แล้วก็หายมาลายหายไป แต่สิ่งไหนที่ทำแล้วดีอยู่แล้วนะครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยรุ่งโรจน์และมีแต่ความสุขความเจริญอยากมีลูกก็ขอให้ได้ลูกอยากมีหลานก็ขอให้ได้อุ้มหลานอยากเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกรในเดือนเมษายนพุทธศักราช 2568 ชาวลัคนาราศีมังกรเดือนนี้ผมว่าทำไปเล่นไปจุดที่ดีเดือนหนึ่งนะ 1 ดาวเสาร์ดาวประจำตัวคุณอยู่ในเรือนการเงินมีโอกาสงานเงินที่เงินของคุณได้กลับเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมีโอกาสเก็บทรัพย์รักษาทรัพย์ได้อยู่แม้จะดูเหมือนขี้งกขี้เหนียวมากขึ้นโอกาสรายได้เป็นกอบเป็นกำเพราะดาวพระพุธอยู่ร่วมดาวพระเสาร์แปลว่ามีเกณฑ์คู่สมพลได้เงินก้อนโปรเจกต์ใหญ่โครงการที่ดีมีโอกาสกำลังวังชาในการรักษาทรัพย์เผลอๆได้ของดีใครที่เล่นของเก่าของโบราณเผลอๆผมว่ารุ่งพุ่งดีเข้าไปใหญ่ พูดคุยโปรเจกต์โครงการเพราะดาวพระพุธอยู่ในเรือนเงินปากเป็นเอกเลขเป็นโทพูดคุยเงินทองต่างๆพูดเรียกราคาได้หมด 2 ดาวงานของคุณคือดาวพระศุกร์โคจรเป็นมหาอุดแล้วแถม อยู่ภพที่3ได้ปทุมเกณฑ์กฎเกณฑ์พิเศษอีกโอ้โหงานของคุณมีการบอกต่อมีช่องทางทำมาหากินเพิ่มเติมงานที่ทำมีการต่อยอดคุณทำงานนี้เสร็จมีคนแนะนำงานให้คุณทำต่อทำต่อเสร็จขยับขยายไปต่องานค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเป็นผลงานบอกต่อต่อต่อกันไป พอทำให้เสร็จเพื่อนฝูงคนนั้นคนนี้เพื่อนของเพื่อนลูกค้าแนะนำมาให้อีกผมว่าพุ่งทำไปเล่นไปนะ ดวงช่วงเวลานี้แต่มีจุดหนึ่งเรื่องของการทำงานสัญญาใจไม่ได้เพราะดาวพระพุธจะเข้ามาเจอดาวพระราหูอันเป็นคู่ศัตรูกันในวันที่11เมษายนจนถึง1พฤษภาคม ทุกอย่างดีหมดแต่ต้องทำเป็นสัญญาสัญญาใจปากเปล่าที่ทายมากากบาททิ้งยกเลิกหมดถือว่าอวสานแต่ถ้าเกิดทำเป็นสัญญาทุกอย่างเป็นข้อตกลงกันหมดมีสัญญาชัดเจน ถือว่ายกให้2นิ้วถือว่าเป็นเดือนที่ดีของคุณเลยทั้งเรื่องเงินเรื่องงานทำไปเล่นไปถามว่าเรื่องความรักโอ้ความรักดาวอังคารโคจรมาเรียงดวงชะตาเรื่องราวของความรักคู่ครองคนรักช่วงนี้ขยันขันแข็งเป็นคนที่นะครับดาวอังคารมาถึงกล้าหาญแข็งขยันกล้ามากขึ้นนี่ แข็งแรงจากเจ็บไข้ได้ป่วยก็โอกาสแข็งแรงมากขึ้นขยันขันแข็งมากขึ้นหรือเป็นคนที่ active มากขึ้นเผลอๆดีไม่ดีชวนเราออกกำลังกายด้วยเคยเดินเดินนอนอยู่ดีไปเรียนว่ายน้ำอยู่ดีไปนึกคึกวิ่งนึกคึกออกกำลังกายเป็นไปได้แบบนั้นจนเราต้องออกกำลังกายตามนะเป็นอย่างนั้นไปแฟนจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นจากเจ็บไข้ได้ป่วยจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นหรือคุณจากเดิมเคยขี้เกียจมากรอบนี้ จะขยันขันแข็งมากขึ้นกว่าเดิมมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นผมว่าทำไปเล่นไปประกอบกับเอาแล้วลูกศิษย์ลูกหาลูกน้องต่างๆในใดดีไหมดาวพฤหัสบดีโคจรเป็น5ผมว่า ถ้าใครมีลูกมีหลานในปีนี้เขาบอกว่าอภิชาตบุตรจะมาเกิด ดังนั้นนะครับดาวพฤหัสบดีจะอยู่ แบบนี้เนี่ย ในเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายเดี๋ยวพอเดือนหน้าจะมีการโคจรโยกย้ายพฤหัสจะเข้าสู่มุมอริของลัคนามังกร จากเดิมที่ดีอาจจะไม่ดีแล้วดังนั้นเดือนนี้ยังเป็นเดือนที่ดีช่วงท้ายๆของปี การโยกย้ายนะครับดังนั้นก็ขอให้คุณเนี่ย วางแผนทำอะไรให้เร่งรีบ รีบทำ รีบขยับขยายทำอะไรให้เต็มที่โอกาสการเจริญเติบโตการต่อยอดยังมีอยู่ เรื่องราวของความรักสำหรับคนโสดอยู่ผมว่าก็คงจะเป็นไปในทิศทางจับคนที่ดีเพราะดาวพระศุกร์ยังคงเป็นมหาอุด ดาวอังคารที่โคจรเข้ามาในดวงชะตาของคุณจะทำมุมตรีโกณเป็นสามเหลี่ยมต่อกันมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นหรือมีโอกาสได้รู้จักว่าจะเป็นเล่นโซเชียลเล่นแอปเพื่อนฝูงแนะนำไปเที่ยวก็เจอมันมีแนวโน้มการเจอได้หลายแบบในช่วงนี้และมีโอกาสทิศทางที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเลยด้วยซ้ำไป มีโอกาสมีการพัฒนาเกิดขึ้นผมว่าถือว่าดีนะครับหรือใครอยากจะดูแบบละเอียดเจาะลึกก็สามารถดูได้เพราะผมรับดูดวงส่วนตัวให้เลิกต่างๆว่าเลิกคลอดเลิกแต่งงานเลิกลาสิกขาบทออกรถยนต์ต่างๆรวมไปถึงสอนโหราศาสตร์ด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้หรือติดต่อทางช่องทางโซเชียลทางนี้นะครับที่เราได้ขึ้นมาอยู่นี้ก็สามารถที่จะ พิมพ์ข้อความพูดคุยกันได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอสรุปสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศี มังกรของเดือนเมษายน 2568 เพียงเท่านี้ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่15แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ